สวัสดีครับก็ เราจะลำดับภาพ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นเรือ เลิฟสามนะครับโลจิสติก เลิฟสติกนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เรือลำนี้นะครับ ขนถ่ายสินค้าเสร็จนะครับ เรือลำนี้ก็จะทำการ ถ่ายจาก ถ่ายจากเรือลำนี้มาสู่เรือลำที่ผมอยู่ที่ผมได้บันทึกวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อ จะถ่ายจากลำเล็กมาสู่ลำใหญ่ และก็นำไปถ่ายสู่เรือลำใหญ่กว่าลำนี้นะครับในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับ คือเรือ ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นไซส์เดียวกับลำที่ผมอยู่นี้นะครับ จากรถสู่เรือนะครับจากเรือก็สู่เรือลำใหญ่ขึ้นไปเป็นลำดับนะครับ
ห้าวันอย่างเงี้ย ปีเดียว ไม่เรือเขาไม่ได้ไม่ตัวเรือมันมาไม่ได้เลยที่เขาจอดในน้ำเรือเข้า เข้าอ่ะ ลำหนึ่งกับลำสาม
นี่นะครับ เลิฟสามนะครับ ถ่ายขึ้นฝั่งนะครับและหลังจากนั้นก็ จะถ่ายเข้ามาสู่เรือลำที่ผมอยู่นะครับ กระบวนการโลจิสติกไทยนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และก็สายเลือดใหญ่ของเราก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในการลำเลียง สินค้านะครับจากภาคเหนือนะครับลงสู่อ่าวไทยนะครับ ระยะทาง เกือบพันกิโลนะครับในการล่องกันลงมาเป็นลำดับนะครับ
อ๋อเนี่ยเรือครับ ครับ เรา มองเฉยๆก็ไม่ไม่แตะแล้วเดี๋ยวให้กลับลำก่อน เนี่ยแล้วสามที่ท้าย
นี่คือเรือเล็กนะครับที่จะ ลากนะครับ เรือลำใหญ่เข้าสู่ฝั่งนะครับ